เปิดโพสต์ล่าสุดของเฌอเอม หลังอะแมนด้าคว้ามง ชาวเน็ตแห่ผิดหวังค่ะ งานนี้เอาอีกแล้วล่ะค่ะ ดราม่าต่อกันเลยทีเดียว ผ่านพ้นไปอย่างยิ่งใหญ่แล้วนะคะสำหรับการประกวดสาวงามเวที Miss Universe Thailand 2020 Miss Universe Thailand 2020 ที่จัดขึ้นที่ True Icon Hall ไอคอนสยาม และผลก็ปรากฏว่า ดาอะแมนด้าชาลีน ลูกครึ่งไทยแคนาดา เป็นสาวงามที่สามารถโชว์ศักยภาพได้อย่างโดดเด่นค่ะ เป็นผู้ที่สามารถคว้ามงกุฎ Miss Universe Thailand 2020 ในปีนี้ไปครองได้ โดยปีนี้นะคะก็จะมีชื่อว่าพานุภาพแห่งเนื้อแท้ สร้างสรรค์โดย โมอวอร์ดแบรนด์จิวเวลรี่หรูชั้นนำระดับโลก ประกอบด้วยอัญมณีถึง 4,037 เม็ดมูลค่ากว่า 4 ล้านบาทค่ะ เรียกได้ว่าเธอก็สามารถครอบครองได้สำเร็จ และได้เป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดบนเวทีจักรวาล Miss Universe ส่วนตำแหน่งรองอันดับหนึ่งได้แก่วีนา ประวีนา สาวสวยลูกครึ่ง ไทย อินเดีย ส่วนพรฟ้า ปุณิกา สาวจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครองตำแหน่งรองอันดับ 2 ไปตามลำดับค่ะ โดยในอินสตาแกรมของเฌอเอม อดีตผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand 2020 ที่ถูกตัดสิทธิ์เมื่อไม่นานมานี้ เฌอเอมได้มีการจัดงานแฟนมิทติ้งรวมแฟนคลับในวันที่ 11 ตุลาคม ซึ่งตรงกับ final การประกวด Miss Universe Thailand 2020 พอดีละค่ะ ได้เธอได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นที่ทำให้เห็นถึงความอบอุ่นของการมีตติ้งในครั้งนี้ค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกัน ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ